วันนี้ เออ
เออ
อ่ะมามาเพื่อไม่ให้เสียเวลานะเวลาเราจำกัด
บรรยากาศวันนี้ลูก
นิชาวันนี้มาร่วมงาน Thunderbolt
ใช่ค่ะก็
เป็นไงคะ
เดินหน้า
มาเปิดตัวหนัง Thunderbolt ค่ะ ก็เป็นหนังมาเวลที่อยากให้ทุกคนมาดูนะคะ
อืม
คือไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่แบบที่ผ่านมารอบนี้คือเป็นวายร้ายมารวมตัวกันเพื่อแบบกอบกู้โลก รับรองว่าแบบสนุกแล้วก็สมจริง
อืม
แล้วก็มีนักแสดงที่แบบคุณภาพหลาย ๆ คนมาร่วมเล่นด้วยค่ะ
นานๆที่จะเห็นณิชาแบบว่าลุคเท่แบบนี้เป็นแบบบู
ใช่ค่ะไม่เคยแต่งแบบนี้เหมือนกัน
เอ
วันนี้วันนี้โค้ชเป็นใครนะนิชา
อ
วันนี้โค้ชเป็นตัวไหน
ค่ะ เยเลน่าแน่นอนค่ะ
นี่
ชอบยังไงบ้างของตัวละคร
ยังไง character เขายังไงลูก
ค่ะก็จริงๆเยเลน่าเป็น Black Widow ค่ะที่เป็นตัวแบบเหมือนนาตาชาโรมานอฟ
อืม
อ่
อ่
เลย
าสู้คนสู้
า
ก็เป็นแบบเป็นแบบผู้หญิงแกร่งแล้วก็มีความแบบทะมัดทะแมงแล้วก็เก่งหลายด้าน
คน
นี
ค่ะใช่
่
ซึ่งแบบ character ก็คือเราเลยถูกไหม
ไม่แน่ใจว่าแข็งแรงเท่าเขาไหม <laughs> เพราะว่าเขาเตะต่อยด้วยค่ะ
คล่องมากเขาสู้มาก
คล่องมากเขาเขาแบบเป็นนักยิมนาสติกอะไรอย่างงี้ด้วยใช้อาวุธก็เก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่า
อืม อ่ะฝากหน่อยลูกวันที่หนึ่ง
ติดตามเลยค่ะวัน
เข้าวันที่หนึ่ง
พฤษภาคมเข้าโรงแล้ว
ค่ะก็วันที่หนึ่งพฤษภานะคะ Thunderbolt จะเข้าโรงแล้วนะคะ มาดูกันเยอะๆนะคะ ใครแบบไม่รู้ว่าวันหยุดจะไปไหนก็มาดูหนังกันได้ค่ะ
อืมอ่ะนิชาค่ะล่าสุดถามเรื่องลุคหน่อย
ชีวิตล่าสุด
โอ้ไปเที่ยวทะเลมา
ลุคแบบ
อ่า
เอ อ
ผมแดงใช่ไหม
ใช่แล้ว
เออ ยังไง
มันแซ่บเหลือเกิน
ก็ใส่ ใส่วิกค่ะ คือ
อ๋อ
คือไปถ่ายเล่นกันกับแบบพี่ช่างภาพช่างหน้าช่างผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ create look ใหม่ๆ สนุกสนุกกันค่ะ
อันนี้เป็นแบบเล่นแบบจริงจังมากเลยนะ
อันนี้เรา create เอง
เป็นจริงจังค่ะก็พี่เขาก็คิดธีมคิดอะไรอย่างงี้กันมา
เออ
แล้วเราก็แบบโอเคงั้น แบบพี่พี่อยากทำอะไรหนูเดี๋ยวหนูก็ไปนั่งเฉยๆให้พี่ๆเขาทำไปเรื่อย
อันนี้เป็นผมสั้นครั้งแรกของเราเลยป่ะคะ
ๆเออไม่น่าค่ะ แต่ว่าผม ไม่แน่ใจว่าผมสีเนี้ย
แต่สีอ่ะสีอะใช่แน่
อืม
ครั้งแรกหรือเปล่า
อ่
ค่ะใช่
อืม
า
เราชอบไหมลุคนี้
อืม
โห
แซ่บๆ fierce
อาจจะ
อ่า
อินเตอร์อินเตอร์
ชอบแต่ว่าเป็นวิกดีแล้วค่ะ ไม่งั้นผม
อ่ะ
อ๋อ
ผมอาจจะพัง
แต่นิชาดูกระแสไหมเขา
มี
หลายคนแบบว้าวอุทานเขา
หลายคนแบบโอ้โหว้าว
ตกใจ
อุทานกันแบบว่าเออ
ก็
มันต้องอย่างนี้อย่างนี้
ก็อาจจะเป็นอะไรที่ใหม่กับคนด้วย แล้วก็เห็นพี่ปิงปองไปทำตามน่า
อ่
อ่
รักมาก
า เหมือน
า
ดูด้วยเหรอ
ไหมเหมือนไหม
กอบร้อยกอบร้อยค่ะ
เออ
นึกว่าตอนแรกคนนึกว่าเราตัดจริงไงคะว่าเราตัดจริง
อืม อ๋อ เอ่ม ไม่น่าไหวค่ะ
ไม่น่าไหว
เออ
ใช่ใช่
นิชาอยากเปลี่ยนลุคเล่นอีกไหมมันดูแบบดูเรา
เป็นวิก
enjoy สนุกกับการเปลี่ยนลุคเปลี่ยนอะไรเงี้ย
ก็ ใช่ค่ะ จริงๆยังเหลืออีกลุคนึงนะคะ รอดูด้วยค่ะ
ว้าวอันนี้เป็นน้ำจิ้ม
แสดงว่าจะมี แสดงว่าจะมีเร็วๆนี้
จะว้าวกว่าเดิม
ก็จริงๆหาอะไรเล่นสนุกกับพวกพี่ๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราก็เป็นคนชอบแบบแฟชั่นชอบลองอะไรใหม่
อ่า
ๆ ด้วยอะไรเงี้ยก็
จริงๆพี่เบิ้มอยาก
เออ
อันนี้เป็น
แต่งแหละถ้ารู้
อันนี้
พี่เบิ้ม
แซว
ยังไงคะเรา standby อะไรคะเนี่ยอ่ะคุณเบิ้มค่ะ
อันนี้เป็นทรง อันนี้
อ๋อ
อันนี้ อันนี้ลุคที่
เออ
ค่ะ
จะเห็นเนี่ยเป็น โปรเจกต์หรือว่าเราแค่ตัดเล่นๆของเรา
ทำเล่นค่ะ
เอาแบบเล่นๆอ่า
ใช่ทำเล่นแต่ว่าจริงจังมากค่ะ
อีกลุคหนึ่งที่ไปพังงามาใช่ไหมคะ
ใช่ อ๋อค่ะ อันนั้นไปเที่ยว
โอ้โหบิกิ
เซ็กซี่ใช่ไหม
เซ็กซี่เบา
อ่า
เหรอ ไม่นะก็ไปเล่นเซิร์ฟปกติ
ๆอ่า
แต่ปกติก็คือไม่ค่อยได้เห็นนิชาลุคนี้
ไม่ค่อยได้เห็นนิชาในลุคนี้เท่าไหร่
เล่นจริงพี่แจ๊ค
อ่า ไม่ใช่คอนเทนต์
ไม่หลายคนนึกว่าแบบว่า
เล่นจริงแต่ว่าจับขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ย
อ่
อ่า
ว่ากันอีกทีหนึ่ง
า
เล่นมานานยังลูกหนูเล่นเซิร์ฟมานานยัง
ก็เล่นมานานมากแล้วค่ะ แต่ว่าก็ เออยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้
อ่
อ่
ยค่ะ
า
ช่วง
ใช่
า
นี้เราเสิร์ฟหลายลุคเลยนะ
ใช่
เออ
ค่ะ
จริงดูวาไรตี้มาก
ช่วงนี้แหละแบบช่วงนี้วาไรตี้ใช่
ก็มีแบบพี่ๆเขาชวนเล่นด้วยแล้วก็ได้ไปเที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันหยุดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็เซ็กซี่ด้วย บิกินี่เบา
ไม่นะ ไม่นะไม่เซ็กซี่
หรือว่าจะถือว่าเป็นการแบบอ่าให้ลูกค้าเป็นตัวเลือกว่าเออนิชาได้หลายแบบนะหลายลุคหลายสไตล์
ๆอ่า
ใช่ก็ถ้าลูกค้าเห็นก็ฝากด้วยนะคะ
เออนี่แหละ
ถ้าถ้าสมมติเขาชอบ
ใช่
ลุคเซ็กซี่เราจะเปลี่ยนเป็นแบบอย่างนี้บ้างไหมอะ
เออเราเราปรับไหมจะเปลี่ยน
โหต้องก็ต้องดูว่ามันไปเบอร์ไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูดูภาพรวมทั้งหมดด้วย
อ่า
ก็พี่เบิ้มก็ช่วยสแกนด้วย
อืม อ๋อ
แสดงว่าแสดงว่าชุดนี้ก็คืออยู่ในแบบแบบที่เราแบบประมาณนี้ใช่ไหมโอเค ไม่โป๊แบบนี้แล้ว
ก็ คิดว่าหนูก็ประมาณนี้มาตลอดแบบเวลาไปเที่ยวทะเล เวลาไปเล่นเซิร์ฟก็ใส่อะไรแบบนี้มาตลอดเลยอะค่ะ ก็ไม่ได้เปลี่ยน
ปกติ limit ของณิชาความเซ็กซี่มันจะได้ประมาณไหน
ประมาณไหนยังไง
ก็ประมาณเนี้ยแหละมั้งคะ
วันพีซ
เออ
อืม
มากกว่านี้ไม่ได้เหรอ
ใช่
ก่อนหน้านี้ก็มีโชว์บ้างเบาๆนะ
มากกว่านี้เหรอ
two-piece ได้ไหม two-piece แบบว่า
เป็นบิกินี่
two-piece ก็ได้ค่ะ แต่ว่าเวลาเล่นเซิร์ฟ
อ่ามันอ่ะอ่ะ
one-piece มันจะทะมัดทะแมงกว่า
อ่
อ่
สำหรับหนูอะไรอะ
า
า
ค่ะ ก็เลยก็เลย ก็จริงๆก็ได้ได้หมด <laughs> ค่ะ
ดูสปอร์ตกว่าเนาะ เออ
จะมีแบบถ่ายเซ็กซี่กับแก๊งเพื่อนไหมคะแอบมีแก๊ง
ใช่ อุ้ย ไม่น่านะคะ คือเวลาไปเที่ยวกันทุกคนก็จะชิลๆแบบไม่ได้ตั้งใจเพื่อจะแบบไปถ่ายอะไรขนาดนั้นเลยนะคะแต่ว่า
อ่า แต่อันทริปนี้เราไปกี่วันคะ
ไปมาเอ่อ สามวัน
สามวัน
สามวันเพิ่งกลับมาเมื่อคืนเลย
เป็น
อืม
กลับกลับมาเพราะความ
แผนล่วงหน้าแล้วหรือว่าปุบปับทริปปุบปับ
ก็จริงๆ plan กับพี่ๆ คือพี่ๆ เขาจะลงไปเล่นกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็เลยว่าอุ๊ยไปด้วยอะไรเงี้ย เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าคลื่นดีมาก พังงานะคะ ไปเที่ยวที่ Memory Beach กันได้เยอะๆนะคะ
เขาหลักปะ
นิชากลับมากลับมาเพราะกลับมาเพราะความ
ใช่เขาหลักค่ะก็
strong เลยหรือเปล่าลูก
ค่ะก็เป็นเป็นตัวเองปกติค่ะใช่ใช่
อืม อ่ะตอนตอนนี้อนิชาเพราะล่าสุด
ตอนนี้
จิตใจเป็นไงบ้างลูก
เราอ่ะพูดตรงๆว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็เป็นห่วงเรา
หลายคนเป็นห่วงแหละเออกำลังกำลังใจให้เรา
สบายดีค่ะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ
อืมตอนนี้
ได้เห็นไหมว่าแบบคนส่งกำลังใจให้เราเยอะ
ใจให้เราเยอะมาก
เยอะม
มาก
เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
าก
ก็เห็นบ้างไม่เห็นบ้าง เพราะว่าเหมือนช่วงที่ผ่านมาก็แบบอุ๊ยขอโทษค่ะ เหมือนแบบ <laughs> ทำงานทำงานแล้วก็แบบไม่ค่อยไม่ค่อยได้มานั่งเช็คอะไรมากเท่าไหร่ แต่ว่าก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราเรารับรู้ถึงพลังงานดีๆที่ทุกคนส่งถึงเราใช่ไหม
กำลังใจที่ส่งให้เรา
หนูเป็นคนที่ได้รับพลังงานดีๆ
กำลังใจต่าง
จากคนทุกๆ คนอยู่แล้ว
อ่า
ๆอ่
อืม
บางคนก็เลยบอกว่าคุณณิชา
า
strong มากเลย เก่งมากเลยอะไรเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างลูก
ว่า ก็ค่ะรับก็ได้ค่ะ
อ่า
จริงๆสิ่งที่ทำให้ณิชาแบบ
คุณคุณ
รู้สึกว่าแบบ เออ เราเข้มแข็งนะอะไรเงี้ยคืออะไรอะคะลูก
โหคำถามลึกมาก แต่ก็ก็ตัวเองด้วยค่ะก็รู้สึกว่าเราก็เป็นตัวเราแล้วก็ใช้ชีวิตในแบบของเราแล้วก็
ครอบครัว อ๋อ
happy ดีค่ะ
เพื่อนรอบตัวด้วยไหมณิชาเพราะเพื่อนดูแบบ support เราแบบเต็ม
คนรอบคนรอบข้างมีส่วนขนาดไหน
ค่ะก็
ที่ไปไหนชวนไปไหนอะไรอย่างนี้ตลอด
จริงๆทุกคนแบบหนูมีคนรอบตัวที่ดีมากๆมาตลอดอยู่แล้วค่ะแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรหนูจะทำอะไรทุกคน support หนูเต็มที่มากๆอยู่แล้วก็เลยก็เลย แบบดีใจอยู่แล้วที่มีทุกคนรอบตัวที่ดีแบบนี้ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ไอ้ที่ทุกคนเป็นห่วงก็คือหนูบอกว่าหนูโอเคใช่ไหมลูก
ไม่ต้องห่วงค่ะหนูใช้ชีวิตปกติค่ะ
หนูโอเค อ่
เอ
ใช่
า
หนูสวย
อ
เพราะว่า
นะลูกเนาะ
หนูสวยหนูสวยหนูสวยอ่า
สวยขึ้นไหมลูก
ไม่เห็น
นี้ ต้องแบบนี้
งานนี้ไม่มีปฏิเสธนะ
ค่ะ
ยุอะไรทำหมด
เห็นเห็นบอกว่าล่าสุดไปทานไปกินหม่าล่ากันเห็น
ค่ะ
เป็นแบบว่า
มุกบอกหม่าล่า
ชอบ
อ๋อ
บอกว่าเราหม่าล่าเข้าได้
มาล่ามาล่าเออ
ก็ได้ค่ะแบบว่าชอบหม่าล่าคือคือจริงๆเออ ชอบชอบกินแหละค่ะแล้ว <laughs> ไม่ต้องหม่าล่าก็ทุกอย่างก็กินได้หมดเลยใช่
อืม
เพราะช่วงนี้จะเห็นแบบปาร์ตี้กับเพื่อนๆบ่อยๆวัน
บ่อยเลย
อ่าเพื่อนก็พา
เกิดเออ
ไม่เห็นบ่อยเลยอันนี้ต้องแก้ข่าวนะคะคนเข้าใจผิดมากคือแค่วันนั้นวันเดียวเลยที่แบบว่าคือไม่เคยจัดงานวันเกิดมาก่อนแล้วก็เป็นเรารู้สึกว่าเลขสองปีสุดท้ายแล้ว
อืม โอ้ย
<laughs> คือคนอื่นเขาจะจัดปาร์ตี้แบบ
ยังเหลืออีก
ต้อนรับ
อืม
เลขสามใช่ปะแต่ว่า
โอ้
เออ
หนูอยากอำลาเลขสองค่ะก็เลยแบบว่าเอออยากจัดกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
เออ
เออ
เพราะว่า
ก็สนุกมาก
ตอนนี้เรียกว่า
ปาร์ตี้
เรียกว่าแบบตอนนี้คือสวยด้วยสนุกด้วย enjoy ด้วย
อ่า
เสิร์ฟ
ก็เป็นอย่างนั้นมาตลอดค่ะ
เอ้
เออ
กับ
ย
ตอนนี้เรา
นิชาที่จะเอาถามจริงๆกับเรื่องราวที่ผ่านมาเป็นไงบ้างอะณิชา
หนูไม่พูดได้ไหมคะ
เออ
ขอบคุณนะคะ
หนู
แต่
พูดแต่ถูสิมาก
ตอน อ่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
วันวัน
วันวัน
มีแผนกับเพื่อนอีกไหมไปต้อง
ไปเรื่องอื่น
ใช่ใช่
ปาร์ตี้ไปจอยกันอีกมีไหมคะ
เอ่ม ก็
เช็คคิวก่อนเช็ค
เออ
หรือว่ายัง
คิวก่อน
เรื่อย
หรือว่ายังไง
ไม่
หรือว่าหนูจะไป
ไม่รู้จะปฏิเสธยังไง
เออยังไง
รอ
คือถ้าจัดใหญ่ขนาดนั้นอะคงปีละครั้งพอค่ะ
ๆ
อ๋
เพราะว่า
เออ
มันเหนื่อย
อ
เหนื่อยเหนื่อยเตรียมงานเนาะ
ค่ะแต่ว่าถ้าแบบ เออชิลๆไปกับเพื่อนอะไรเงี้ยไปตลอดอยู่แล้วใช่
อ่า
ณิชาค่ะแล้วกับเรื่องที่ผ่านมาก็คือขอข้ามเลยนะคะข้ามไปเลย
อ่ะเรา
ใช่ค่ะ
ข้ามไป
เรา
ใช่ค่ะ
เลย
move on ไปเลยเนาะสวยๆของเรา
เรา move on ไปเลยไหม
ใช่ค่ะ
งี้
เนาะ
ตอนตอนนี้อยู่กับปัจจุบันนะคะหนัง Thunderbolt จะเข้าวันที่หนึ่งพฤษภา
เออเออนี่
แล้วละคร
เราก็ต้องมาดูหนังกันค่ะ
เออ
ความสุขความสุขของหนู
สุ
ของดิฉันคืออะไร
ตอนนี้ เรารู้สึกว่าแบบมันคืออะไรคะ
จริงๆก็เป็นเหมือนเดิมนะคะความสุขก็คือ
อืม
ไม่รู้หนูก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตทุกอย่างค่ะ
อ่
อ่
มันก็
า
า
มันก็เหมือนเดิมแบบใช้ชีวิตได้ทำงานได้ได้กินของอร่อยได้เที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้ก็
เนาะ อันนี้ก็มี happy แล้ว
happy แล้วค่ะ
อ่า
ตอนนี้ happy กับความโสด
happy ดีค่ะ
เออโอเค
ใช้คำว่าโสดใช้คำว่าโสดได้แล้วหรือยังณิชา
ค่ะอยู่คนเดียวค่ะ
เออชัดเจนไม่ต้องถามซ้ำแล้วค่ะมาเลย
แฟนบอกแฟนหน่อย
โอ้ยแฟนที่เป็นห่วงเรา
ที่แบบว่าเป็นห่วงหนูมา
เออเอาบอก
แฟนที่เป็นห่วง
ตลอด
ค่ะก็ก็ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงแล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกันค่ะ
เราลูก
ไปดู Thunderbolt กันนะคะ
เราขายของเก่ง
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขายของ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตลูก
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปพิเศษนิดนึงลูก ณิชาณิชาณิชาขอบก็ไม่พี่หน่อยนะหนึ่งสอง
แสงสวยหรือเปล่า
แสงสวยแสงสวยจริงหนึ่งสอง
โทษโทษโทษ sorry
เดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งไปนะนิชา
หนึ่งสองปึ้
อานิชากับพี่หนุ่มด้วยโลกหนึ่งสองสามเออเลิศ
งไปเรื่อยๆลูก
อันนิชาจ๋าขอสตองสตองโอโอ
เลิศเลิศ
เออ
หนึ่งสองยิ้มออกยิ้มหวานสวยอ่ะยิ้ม
นิชาขอกล้องนี้ด้วยค่ะ
นิชาจ๋านิ
หวาน
นิชานิชากล้องนี้หน่อยนะ
ชากล้องพี่นะหนึ่งนิชาจ๋านิชากล้องนี้ลูกหนึ่งสองสามมาเลิศ
ได้
ณิชาพี่ขอกล้องนี้แล้วนะหนึ่งสองณิชานี่นะลูกนะ
นิชากล้องปิงปองกล้องปิงปองนิชา
โอเคค่ะ
นิชากล้องปิงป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 องให้กำลังใจให้กำลังใจปิงปอง
ฮะ ปิงปองไหน อ๋อ
cover นิชา
นิชาจ๋าฝั่งนี้ด้วยนะลูก
อันนิชานิชากล้องนี้หน่อยค่ะนิชา
อ่ารอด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 
นิชานิชา นิชา
อันนิชากล้องนี้หน่อยลูก
นิชากล้องกล้องกล้องพี่แน
หนึ่งสองรอดโอเค
นเออเออเออเยี่ยวมากโอเค
อ่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ก็คือคำตอบนะคะที่ว่าชัดเจนนะคะจากน้องณิชาณัฐณิชานะคะแฟนๆในเอ็น
นิชาส่งหัวใจพี่เลย
เอ็นของ เราก็
นิชาส่งหัวใจนะลูกนิชา
น่าจะคลาย ความสงสัยในหลายประเด็นเนอะ
ขอบคุณนะครับ
เออนิชาขอหัวใจพี่ด้วยลูกมาอ่ะยิ้มยิ้มมองมองกล้องมองกล้องมองกล้อง
ขอบคุณนะคะ
ค่าต่ออีกรอบค่าต่ออีกรอบ
เลิศเลิศเลิศ
เออ
ขอบคุณพี่เบิ้ลด้วยนะคะเออนิชาพี่ลูก
นิชา